ทั่วไทยยังคงมีอากาศร้อนนะคะ ส่วนพายุฤดูร้อนก็ยังมีหลงๆอยู่ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนืออีสานแล้วก็ภาคกลางนะคะ
ครับ อืม
จังหวัดไหนจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศบ้าง ติดตามกับสถานีอากาศ NBT กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ออกไปทำงานวันแรกหลังหยุดยาว เตรียมตัวเตรียมใจรับมืออากาศร้อนไว้ได้เลยค่ะ ทั่วไทยยังคงร้อนไม่มีแผ่ว มีแต่จะร้อนขึ้น ส่วนฝนลมแรงพายุลูกเห็บยังมีควันหลงเกิดขึ้นได้ ในโซนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง แต่โอกาสเกิดและพื้นที่น้อยลงจากช่วงที่ผ่านมาแล้วความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังปกคลุมประเทศไทยตอนบน และวันนี้ยังมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเอาความชื้นจากทะเลอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาทำให้ยังมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ วันนี้ภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีฝนลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้ ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีฝนลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ที่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ภาคกลางร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ยังต้องระวังเรื่องของฝนลมแรงลูกเห็บตก เกิดขึ้นได้ที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส จะมีฝนลมแรงได้ที่นครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว และชลบุรี ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยร้อนไม่แพ้พื้นที่ตอนบนค่ะ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้แตะเกณฑ์อากาศร้อนจัด สี่สิบ องศาเซลเซียส ทะเลตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส โอกาสเกิดฝนเล็กน้อย ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและมีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรสำหรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้ในโซนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ยังมีการสะสมตัวค่อนข้างมากถึงมาก ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝุ่นยังสะสมตัวเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ กลับมาเกาะติดสภาพอากาศได้อีกครั้งในข่าวเที่ยง NBT News เช้านี้สวัสดีค่ะ